สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ
ไปสั่งเลย
ศรีเกตสร้างบ้าน
มาแต่โฮมวัน
ศรีสะเกษสร้างบ้านเขาบอกว่าจะมีเหล็กมาส่งดูให้หน่อย
สร้างบ้าน เดี๋ยวผมโทรหาเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
เข้าข้างๆได้ไหม
เอาไว้ตรงไหน
เข้าไปข้างๆน่ะ เอาไว้ทางพุ่นล่ะ เดี๋ยวเพิ่นเอารถไฟฟ้ายับรถไฟฟ้าออกให้
ครับผมผมมาถึงแล้วครับ ครับผมถึงบ้านนะครับ ครับผมครับครับครับ
เดี๋ยวเข้าข้างๆนี่ครับ ถอยเข้ามานี่แล้วก็ยกเข้ามาไว้ข้างในนี่
ครับเดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิมาบอกหม่องไว้อยู่ฮึเอ๊ะ
โอ้
นี่นี่บอกแม่นบ่
นี่ละ
หม่องแปดหม่องหมู่วันนี้เนาะครับ
ครับ
ครับผม
แลนมาเทียบนี่แล้วก็ยกขามมานี่ละ
ครับ ครับผมได้อยู่
เดี๋ยวให้เพื่อนเอารถไฟฟ้าออกให้
เอ๊ะเอ๊ะ ลบถอยมาลบพี่นะ
ต้องให้ท่านโหนเคลียร์รถออกนะครับรถจะได้ถอย เข้ามาไว้เหล็ก ท่านโหน เคลียร์ทางหน่อย เออ ยกยกรถไฟฟ้าออกมาไว้ก่อน ให้เขายกเลยไหม
หามข้ามกำแพงมาไว้ฝั่งนี้ ไว้ในบ้าน
ให้เขายกยกรถไฟฟ้าออกมาเลย
ถอยหลังมาพี่มันจะกว้าง ถอยหลังไปแอบพี่มันจะกว้าง ถอยหลังไปแอบพี่มันจะกว้าง
นำหาเจ้าของรถจนว่า ว่าเสียเขาเอาไอ้อันเคนยกออกแล้ววังหนึ่งนี่นำหาจนว่าบ่เห็นคน
ที่เงินใส่งวดว่าเนี่ยเขามาทำดึกคอยเขาคุ้มอยู่นี่
แน่ๆรถไหลรถไหล รถไม่มีเสียง จากรถไหลจากรถแล่นบ่ฮู้เรื่องเลยเด้
ราคาแพงมาก เบียดเองหักซ้ายเองหักซ้ายเอง เบียดซ้ายเข้าไปอีกเบียดซ้ายหักซ้ายเข้าไปอีก เออ เบียดซ้ายเออถอยมาอีกเออนั่นละ
โอ้ยอย่าแล่นลงกันหน้าแม่ล่ะ มาอีก
พอ
อุ้ย
พอพอเดินเดินหน้าเบียดขวาไปมันแอบเดินหน้าเบียดขวาไปเบียดซ้ายไปอีกแล้วก็ใช้ได้แล้วนะ เออขึ้นรอตรงไป พอขึ้นรอตรง ตรงไป นั่นละ พอ
เอาไว้ไหนเตย
ได้ครับ
เอาไว้นี่วะ อ๋อ
เอาไว้นี่ป่ะ
หน่อยไป
โอ้ยบอกว่าเอกแล่นลงมาคือเก่ากันสัน
ไม่ใช่จะเขาบุญแล้วมันจะง่ายกว่า
อ่า
ว่าใจเขาบุญแล้วเขาบุญแล้วเพราะมันมีการไปอยู่ครับผม
เอาไว้หางมูมัน
อ่าอ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเปลี่ยน ถอยเขาซ้ายนี่ เดินหน้าตั้งรับไม่เลยถอยเขาซ้ายนี่ ได้บ่ไม่ได้ก็เดี๋ยวถอยก็ได้
เป็นรถมาส่งเหล็กนะครับที่จะใช้เป็นโครงสร้าง บ้านด้านหลังนะครับบ้านพักของพักนี่แหละครับพี่น้อง แพะผมยังบ่ฟื้นครับเมื่อวานกินหญ้าหลาย <laughs> กินหญ้าหลายอืดที่ละ อืดแล้วนอน ใส่เวลาสองมือพอได้นี่จะค่อยสิ ฟื้นนี่ มันจังซี่ล่ะ เป็นหยังคือกินบ่บ่บรรจาบรรยัง
เป็นยาร้ายดึงเอาดึงเอาดีกว่า
เออเห็นหญ้าเขียวเนี่ยบ่ได้ กินจนกระโดดขึ้นห้านบ่ได้เมื่อวานนี้ <laughs> หนักท้อง สุดยอดครับ คนครับ แจ๋วแจ๋ว
ว่าหนักหรอกผมยังได้ ตอนนี้อาจจะลงดินนะครับตอนนี้ก็
อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้อากาศดีแฮง คือคือมันครึ้มมันบ่ครึ้มคือมื้อวานนะครับ มื้อวานนี่ครึ้มแบบร้อนนะมื้อวานนี่ครึ้มอ้าว แต่มื้อนี้คือครึ้มเย็นนะครับมีลมอยู่เรื่อยๆแล้วก็ มะเมฆมันหนานำ เมฆมันหนาแล้วบัดนี้ความร้อนความระอุของ ดวงอาทิตย์มันลงมาบ่ถึงนะครับมันก็เฮ็ดให้เราอากาศของเรามันเย็น บ่ร้อนบ่อ้าวคือมื้อวานนะครับมื้อนี้ถ้าแม่นช่างเข้ามาเฮ็ดงานนี่โอ้ยยิ้มเลยครับ อากาศดีแฮง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเป็นโฆษณาเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมิสก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ